เอาโอเคครับเดี๋ยววันนี้จะให้ดูเครื่อง
หมุนวิดีโอดูด้วย
เครื่องนี่นะเครื่องคั่วถั่ว คั่วเกาลัด คั่วเม็ดขนุนก็ได้ คั่วข้าวโพดได้ไหม
ทุกอย่างทุกอย่าง
นี่ฮะโอ้โหนี่ก็บาทนะฮะด้วยเหมือนเหมือนเหมือนบาทนะใหญ่โตย้อนแสง เดี๋ยวนี่จะให้นายช่างใหญ่ครับนายช่างใหญ่นายช่างใจนะฮะ เนี่ย ไผ่โทน ไผ่โทนครับอยู่ไผ่โทนไผ่โทนหมู่บ้านไผ่โทนนะ อ่าตำบลอะไร สะสีมุมอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมเนี่ย อันนี้อะไรจะต่อแล้วฮะเนี่ย เนี่ยฮะเดี๋ยวจะทดจะลองเครื่องแล้วเนี่ยเครื่องคั่วถั่ว คั่วเกาลัด คั่วอะไรก็แล้วที่ต้อง ที่ต้องคั่วเออเออเออหมุนแล้วหมุนแล้วเดี๋ยวจะให้ดูชัดๆหน่อย นี่ฮะมีมอเตอร์ครับ สายพาน เออเข้ามานี่อันนี้ทดว่าอันนี้มอเตอร์นี่นะไม่รู้กี่แรงไม่รู้เนี่ยหนึ่งจุดสี่แรงม้า ต่อสายพานมานี่อันนี้เป็นเกียร์ใช่ไหมเนี่ย
ได้ขอโทษ
เกียร์ทด เนี่ยเอาเอาเอารอบช้าครับนี่มานี่ช้าอย่างนี้นะครับแล้วก็ เออเอาเราแก๊สเป่าเป่าไง เอาเนี่ย สมมติว่าเอาเอาเกาลัด คั่วเกาลัดนี่นะก็ใส่แก๊สนี่ฮะเปิดแก๊ส เปิดไฟใช่ไหม แล้วก็นี่เลยครับเอาเกาลัดหรือว่าถั่วหรือเม็ดขนุนหรือข้าวตอกแตก <laughs> ได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่าง คั่วคั่วข้าวคั่วได้
ข้าวข้าวคั่ว อะไรที่ต้องคั่วเอ้า โอ้เสียดายมันย้อนแสงไปหน่อยนะเนี่ย โอ้มันอยู่ระหว่างกึ่งกลางร่มกับแสงก็เลย ภาพมันจะไม่ชัดครับเนี่ยรอบก็ประมาณนี้ รอบประมาณนี้ครับ นี่เออ
สี่จุดห้ารอบสี่จุดห้า
ฮะ
สี่จุดห้ารอบ
สี่สิบห้ารอบต่อนาทีนี่เอาดิเออมุมนี้ชัด
สี่จุดห้า
ฮะ
สี่จุดห้า
สี่จุดห้ารอบต่อนาที สี่จุดห้าโอ้โหนี่จะกระบาดนะครับเนี่ย ทรงเหมือนบาทเลยบาทยักษ์ ไม่ได้ออกแบบใครเป็นคนออกแบบก็ได้
เออผมออกแบบนี่
เออในช่างใหญ่ในช่างใจเป็นคนออกแบบเองครับไปหาเองอันเนี้ย
ทุกอย่าง
เนี่ยทุกอย่างหาเอง
ต่อต่อตัวอะไรทั้งหมด
คือ ข้างในกลไกก็จะมีอะไรเนี่ยไม่รู้เนี่ย ใบกวาด กวาดถั่ว กวาดเกาลัดใส่ได้เต็มไหมเนี่ย ใส่ได้ประมาณห้าสิบโล เนี่ยใส่ได้ห้าสิบโลครับ นี่ใครอยากเอ่อคั่วเกาลัดคั่ว ถั่วหรือคั่วอะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับ จะทำให้เขาไม่ได้ได้ไหมเนี่ย
เวลาไม่พอ
เวลาไม่พอทำให้ดูจะให้ทำโชว์ครับ
แล้ววิทยาทานนะ
ทำทำเป็นวิทยาทานใครจะไปทำต่อหรือไปพัฒนาต่อก็ทำได้เลยครับแต่อย่ามาให้ทำนะไม่มีเวลา <laughs> ไม่มีเวลา เออ ทำ เดี๋ยวทำเป็นวิทยาทานครับแต่ว่า ไม่มีเวลาทำให้นะครับเนี่ยใครอยากจะทำทำเองครับ ถ้าใครอยากได้ต้องทำเอง เออ มาปรึกษามามาปรึกษาได้ครับแต่ทำให้ไม่ได้นะ เครื่องคั่วถั่วคั่วเกาลัดคั่วอะไรข้าวตอกแตก รู้จักข้าวตอกแตกเปล่า <laughs> นี่ฮะผลงานของ ช่างใจไผ่โทนกำแพงแสนครับ ช่างใจไผ่โทนครับ อยู่กำแพงแสนนะฮะเป็นไอเดียครับใครจะทำก็ได้เลยนะครับ จะทำก็ทำได้เลย โอเค แค่นี้นะครับสวัสดีครับ นี่ฮะนี่
เออไม่ทันแล้ว
กระบอกก็ก็คั่วได้นี่คั่วกระบอก เม็ดกระบอก